สวัสดีครับวันนี้กลับมาที่อู่ Thoy Cycles อีกครั้งหนึ่งนะครับรบกวนทอยช่วยแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับผม Thoy Cycles ครับ
ทอยบอกผมก่อนจะเข้าเทปว่าสไตล์นี้เขาเรียกว่า Digger
Digger ครับ
คำจำกัดความของมันเป็นยังไงไม่รู้
ก็มันด้วยรูปทรงครับมันก็อันเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยทรงแบบจะลาดๆหน่อยก็คือ Digger มันเกิดในช่วงประมาณแบบ70อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วความฮิตในแนวนี้ในเมืองไทย
พอมีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีให้เห็นในแบบว่าตามงานอะไรเงี้ย
ครับ ครับเอาจริงๆก็ไม่ค่อยคุ้นเคยคำนี้เหมือนกันครับมาที่ทอยที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นี้
ครับ
คันนี้ได้รางวัลอะไรมา
ก็ Best Motorcycle ปี2019ครับ
ในงาน Bangkok Hot Rod
ใช่ครับ
2019
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามี story กับเพื่อนคนหนึ่งกับคันนี้
ก็เป็น เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเลยครับแล้วก็สร้างคันนี้มาเสร็จปุ๊บแล้วก็
ครับ
ไปประกวดปี2019หลังจากนั้นก็ช่วงประมาณก่อนโควิดนิดนึง
ครับ
เพื่อนก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไป
ครับ
ก็เลยเก็บคันนี้ไว้เป็น story ครับ
ครับผมขออนุญาตไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยไอเดียที่จะทำรถคันนี้มันมายังไงทีแรกเลย
จริงๆไอเดียคันนี้มันมาจากเจ้าของรถเลยครับ
ครับ
ว่ามันก่อนหน้านี้คือเป็นทรงแบบ old school chopper ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแล้วก็ไปดีไปเกิดอุบัติเหตุก่อนแต่ไม่ได้หนัก
ครับ อ๋อ
แต่เพื่อนมีเปรียบว่า สร้างใหม่หมดเลยดีกว่า
ครับ
โดยก็โปรเจกต์ก็คือตามเจ้าของรถเลยครับตัวผมเป็นคนแบบสรรหาอะไรอะไรจับใส่แล้วก็ รวมบิวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยๆกันระหว่างผมกับเพื่อนคนที่เสียไป
ครับ เริ่มจากเครื่องแน่ๆเลยเบสที่จะเอามาขึ้น
ใช่ครับก็คือถ้าจากของเดิมที่ไม่ใช่คันนี้ก็คือมีแค่เครื่องอย่างเดียว
อ๋อ
อย่างเดียวเลยครับนอกนั้นก็สร้างใหม่หาใหม่หมดเลยครับ
ครับ สร้างใหม่ เบสของมันเป็นรุ่นอะไรยังไงเล่าให้ฟังทีครับ
Sportster 883ครับคันนี้
ก็คือเอามาขึ้นแท่นแล้วก็ลิงก์ทุกอย่างมาเพื่อที่จะเข้าหาตัวเครื่องเลย
ใช่ครับ
เล่าวิธีการทำงานตอนจุดเริ่มต้นกว่าจะเป็นเฟรมชุดนี้มัน
อ่า ชุดนี้ก็คือจะเป็นเนี่ยคือจะให้รุ่นพี่เป็นคนทำ
ยากไหม ครับ
ส่วน เอาเครื่องมาประกบแต่ชุดหน้าเนี่ยเพื่อนผมเป็นคน
ครับ
ทำเองหมดเลย
ครับ
แล้วก็พวกอะไหล่ภายนอกหรืออะไรเงี้ยสีนี่มาจากรุ่นพี่ชื่อพิเชษฐ์
ครับ
ครับนอกนั้นก็อะไหล่จากผมหมดเลยแล้วก็ขึ้นคันที่นี่ หมดเลย
เพื่อนชื่ออะไรครับขออภัย
ชื่ออาลีครับ
ตอนที่คุยกับอาลีตอนแรกที่เป็นเครื่องมาเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าที่จะคุยกันจบเรื่องไอ้ทรงเฟรมเนี่ยใครเป็นคนเซตกันยังไงหรือว่าคุยกันยังไงตอนนั้น
เพื่อนอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็มีตอนแรกผมก็ไปเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนขยี้กันเฉยๆว่าเฮ้ย มันวางเจาะไว้ในบ้านคือยังไม่ทำสงทำสีอะไรเลยบอกเฮ้ยทำสีทำสีเดี๋ยวช่วยทำไปเก็บบิ้วอะไรตอนแรกมันเป็นสีสนิมก่อนครับ
ครับ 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 ครับ
ครับแล้วก็โอเคผมก็ช่วยทำกันกับเพื่อนก็ประมาณ เดือนกว่าๆ2 เดือนมั้งครับแล้วก็คือได้เข้าทัน Bangkok Rod พอดี
เพราะฉะนั้นก็คือตาม step คือหนึ่งคือเครื่องสองคือ frame ให้ไล่ตามเครื่องซึ่ง
ใช่ครับ
frame ก็คือเพื่อนเป็นคนออกแบบ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเพื่อนอะก็คือให้รุ่นพี่เป็นคนสร้างเสร็จปุ๊บบอกว่าให้เชื่อมแต้มไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู
อ๋อ ครับ
แล้วพอโอเคจุดนี้ได้แล้วก็คือพี่ไล่เลย
ก็ยึดเลย ได้ยิงเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กว่ามันจะเป็น frame ที่พอเหมาะกับเครื่องเนี่ยยากไหมมันคุยกันนานไหมฮะ
จริงๆคันนี้กว่าจะได้เสร็จนี่ก็ร่วมปีนะครับนานอยู่ครับ
ครับ ทีนี้พอมีเครื่องมี frame แล้วของที่เอามาใช้กว่าที่มันจะต่อเข้าทรงทำงานกับเพื่อนยังไงบ้างตอนนั้น
ไม่ได้ทำงานกับเพื่อนเลยก็คือผมว่าเป็นคนหาอะไรให้หมดเลยอย่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยผมก็ทำให้ใหม่หมดเลยก็ยางครับแล้วก็มีพวกอะไรจุกจิกไฟหน้าคือพวกนี้มันคือมันทางสายผมเลยคือผมสายหาอะไรให้
ครับ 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 ครับ
ครับอย่างนี้ก็คืออย่างเงี้ยปลายท่ออย่างเงี้ยก็คือเป็นงานที่ผมเคยผลิตออกมา
ครับ
แล้วก็ให้ช่างดัดทรายขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
หมายความว่าคือการที่มันจะลงตัวเนี่ย หลังจากในมีเครื่องกับ frame แล้วเนี่ย
ครับ
ของที่เอามาใส่ก็คือทีนี้ก็เป็นส่วนของทอยแล้ว
ใช่ ใช่ผมก็จะเสนอให้มีอย่างนี้นะโอเคนะแบบว่าอันนี้มันของหายากแล้วอยู่บนรถมันน่าจะเหมาะนะ
ฮะ ครับ
อย่างเงี้ยผมก็โอเคพยายามเฟ้นหาให้เพื่อนแบบเอออยากให้รถมันออกมาดูดีที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนั้นคิดว่าจะต้องเอาไปร่วมงานประกวดไหมหรือว่าเปล่า
ก็คือความตั้งใจก็คือจะเอาไปร่วมประกวดครับแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออใช่เพราะว่าอย่างงานเนี้ยคือผมก็ไปเข้าร่วมทุกปีอยู่แล้วครับ
ต้องได้อะไรมา ครับแล้วพอออกแบบ ทอยน่าจะต้องมีเขาเรียกว่าไงก็ต้องเสพงานพวกนี้มาพอสมควรถึงจะรู้ว่าอะไรใส่ลงตัว
ก็ด้วยมันเป็น พวกทางพวกผมกับเพื่อนก็คือแบบอารมณ์เหมือนไลฟ์สไตล์หรือความชอบก็คือเป็นรถแนวแบบแนว
ครับ ครับ
chopper แนวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับบางคนเพื่อนผมก็คือไปทรงแนวหน้ายาวอย่างนี้หมดเลย
โอเคหลังจากที่ ทรงเดิม เจ๊งบงไป
<laughs>
มาขึ้นทรงใหม่
ครับ
จนเสร็จใช้เวลานานไหม
ก็เกือบเกือบปีอยู่เหมือนกันครับ
ถ้าอย่างนั้นกว่าที่จะเอาของลงกว่าที่ท่อจะดัดได้องศานี้กว่าที่จะหาอะไรมาใส่นี่ก็
ก็เอาเรื่องอยู่ครับก็คือตามหลักแล้วคือการทำรถพวกนี้อย่างน้อยรถล้อเครื่องกับล้อต้องมาก่อน
ครับ
แล้วกว่าเฟรมกับชุดหน้าเพื่อให้รถยืนคันให้มัน rolling เข็นให้ได้พอเข็นให้ได้เสร็จปุ๊บ
ครับ
โอเค ท่อก็จะตามมาพักเท้าหรือว่า องค์ประกอบต่างๆที่เป็นของเล่นจุกจิกอย่างคาร์บูเรเตอร์อะไรเงี้ยครับก็คือจะตามมาที่หลัง
ครับ ทอยอธิบาย feel ให้ฟังหน่อยสมมุติว่าผมคิดตามว่ามันมีเครื่องกับ frame อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทอยมองยังไงที่จะเฮ้ยตรงนี้เอาไอ้นี่ใส่ดีกว่าแบ่งช่วงการทำงานของอันนี้เป็นยังไงในส่วนของแฮนด์ในส่วนของ ตะเกียบหน้าในส่วนของท่ออะไรอย่างเงี้ยคือลง detail ให้ทีว่ากว่าจะจบในแต่ละส่วนทำยังไงบ้าง
ของอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้ว่า
ครับ
คนที่จะจัดหากับเจ้าของเนี่ยเราต้องคุย detail ก่อนว่า
ครับ
โอเค ความต้องการของคุณคือแบบไหน
ครับ
สรีระรูปทรงท่านั่งเป็นยังไง
ครับ
แล้วถึงคุยกันว่าโอเคมันเป็นแบบนี้โอเคไหม
ครับ
รูปร่างแบบนี้โอเคไหมเข้ากับตัวคุณหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วถึงสร้าง
มันมีขั้นตอนที่ไม่ใช่แค่ทอยเอามาหยิบใส่แล้วจบที่ทอยคนเดียวเปล่าด้วยก็คือมีไอเดียของเพื่อนที่ใช้คำว่าเราเป็น builder
มัน เจ้าของตัวรถด้วยครับ
เขาเป็นเจ้าของรถด้วยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเมื่อรถมันเสร็จไปแล้วอ่ะมันก็คือการเป็น
ครับ
signature ของเจ้าของของเขาด้วยใช่ครับเป็นตัวบอลเป็นสิ่งบอกตัวตนเขาด้วยครับ
เขา และอีในช่วงปีหนึ่งนั้นนะครับกว่าจะจบในแต่ละส่วนอันนี้คือผมขออนุญาตไล่ของแต่งดีกว่าว่าตั้งแต่ต้นยันจบเลยอ่ะทอยหาอะไรใส่ไปตัวของมันบ้าง
อันนี้แหละครับ
ครับ
จะมีไฟหน้าไฟท้าย
ครับ
ล้อ
ครับ
ยางปลายท่อแล้วก็ของเล่นจุกจิกพวกประกับคันเร่งปลอกแฮนด์เนี่ยครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ ที่เป็นของแต่ง
ใช่ที่ผมเป็นคนหาให้เขา
แล้ว custom ล่ะตรงไหนที่พอถึงตัวเราแล้วเราต้องจับให้มันเข้าที่เข้าทางอ่ะ
จริงๆอะยากสุดคือส่วนของคาร์บูเรเตอร์เพราะเอาคาบูตัวนี้มาใส่ก็เลยมันต้องคือมันไม่มีใครเคยทำแบบนี้ด้วยครับก็คือในนี้ไอเดียของเจ้าของรถเลยครับแล้วแบบว่าผมก็ช่วยอันไหนมีพรรคพวกอันไหนพี่พอมีความรู้ไหมแนะนำอะไรให้ไหมแล้วก็ช่วยให้มันจบให้มันเป็นแบบนี้ให้ได้
ครับ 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 แล้วโทษนะแล้วมันมีไอเดียยังไงมันคิดอุตริที่จะทำทรงนี้ออกมาคุยกับเพื่อนยังไง
ผมว่าความอุตริในเพื่อนผม
เออเออ
เพื่อนผมล้วนเลย
เฮ้ยทำงี้ดีกว่าวะอะไรประมาณเนี้ยเหรอคือ
ใช่ครับคือแบบคือมันมาจากเขาล้วนๆเลยว่าความต้องการเขาเป็นแบบนี้เฮ้ยจานทอยอย่างนี้เราจะอย่างนี้ได้ไหมเอ้ยอย่างนี้ไปทำที่ไหนดีหรืออะไรจานทอยหาให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ครับ เออ ครับ ครับ ก็คือสมมติว่าอันไหนที่มันมีของที่มันมีแบรนด์อยู่ แล้วก็มันสามารถหยิบจับมาใช้กับรถของทอยได้
ครับ
ทอยก็จะมองตรงนั้นก่อน
อ่า
หรือเปล่าหรือว่าเน้นที่ custom ใหม่เลยหรือว่าไง
อันเนี้ยใหม่หมดเลยครับแต่ว่าอย่างเงี้ยพวกล้อรางน้ำเนี้ยมันคือเป็นของเก่าวินเทจที่เอาเข้ามาจากอเมริกาครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาขึ้นซี่ใหม่ของสร้างอะไรใหม่หมด
ซึ่งในถ้างั้นโจทย์มันก็เป็นคำว่าเลือกมาแล้วแล้วมันลงตัวดิ
ใช่ครับก็คือหมายว่าบางทีเนี่ยอะไรในบ้านผมเนี่ยมีเอ้ยผมว่าอยากได้แบบนี้ไหมมีให้แบบคัดสรรให้เลือกเลยว่าคุณต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับย้อนไปตอนที่ กำลังจะร่วมงาน setting เอาไว้ยังไงที่แบบว่าเราจะเข้าร่วมงานแล้วนะมีความเขาเรียกว่าไงคาดหวังอะไรยังไง
ไม่เลยครับไม่เลยครับ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยครับก็คือ ไหนๆรถมาเสร็จแล้วก็ส่งเข้าประกวดอะไรเงี้ยครับซึ่งเพื่อนมันก็เอออตามเราด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่สุดท้ายก็ได้ Best of Show ไป
ได้เลยครับ
อืม
ก็ได้แบบงงๆครับ
ครับ เขามีคอมเมนต์ไหมว่า ทำไมเราถึงแบบว่าแตกต่างอะไรในตอนนั้น
ด้วย คอมเมนต์เหรอครับ
ครับ
ผมว่าด้วยความที่ทรงและลวดลายมันแปลกๆแล้วมันก็อาจจะสะดุดตาอะไรเงี้ยซึ่งแบบทรงแบบนี้มันก็
ครับ
ไม่ค่อยเห็นอยู่บน
ครับ
ท้องถนนหรืองานทั่วไปอยู่แล้วฮะ
ครับ
มันก็เลยน่าจะสะดุดตาครับ
เพราะว่าที่ผมจะลิงก์ต่อไปคืออย่างถังอย่างเงี้ยอย่างเบาะอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้ dimension มาก่อนแล้วค่อยสั่งให้เขาผลิตตาม
ครับ
ทรงที่เราจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรูปทรงลักษณะอย่างเงี้ยคือตั้งแต่พวกยุคแบบเก่าๆอ่ะเขาก็มีมาอยู่แล้วครับแต่ว่า โปรเจกต์ที่เราคุยกันกับเพื่อนเนี่ยก็คือประมาณว่าคือ Sportster มันเป็นเครื่องประมาณปี 9กว่าถึง2000แต่ทรงยุคเนี้ยมันมาช่วง70อะไรเงี้ยครับทำยังไงให้มัน
ครับ ครับ ครับ
mix เข้ากันแบบว่าเออยุคประมาณ2000ถึงกับ70ให้มันเข้ามาเกิดเป็นแบบนี้
ครับ
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลยครับ
ถ้างั้นมันก็ต้องมีพันธมิตรที่มาช่วยเหลือเราด้วยอย่างเบาะอย่างเงี้ย
เสพเลยครับ
แล้วองศากว่ามันจะได้กว่าเนี่ยพอมันต้องชนกับไอ้บังโคลนหลังแล้วก็ชนกับไอ้ตรงนั้นผมว่ามันก็ต้องสั่งทำหรือเปล่าหรือว่าไปหาของมาตรงพอดี
มาอืมอืมพอใส่ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าพอดีอย่างเงี้ยดิวซึ่งสอดเข้าไม่ได้เลยพี่อย่างแบตเนี้ยเพื่อนมันเอาใช้
ครับ
อยากให้ช่องมันเล็กที่สุดก็ไปเอาแบตลิเธียมตอนนั้น
ครับ
โดนมาลูกเกือบหมื่น
ครับ
ครับเพื่อให้มันไม่โดนยาง
ครับ
อ่า ก็คือวันไหนก็ที่จะ set dimension ให้มันเล็กที่สุดก็จะเอาให้มันเล็กที่สุดเลยครับ
ครับ
อย่างถังน้ำมันวิ่งได้แค่70โลเองหมดละ
ผมกำลังพูดอยู่ว่านี่ขับไปข้างหน้าปากซอยไอ้ตัวของลาดปลาเค้ากลับมาก็หมดแล้วเนี่ยฮะเนี่ย
ก็เคยอันเนี้ย หลังจากเพื่อนเสียไปก็เพื่อนไม่ได้ขี่ไปไหนเลยขี่แค่ในกรุงเทพขี่เล่นๆแล้วก็พอเพื่อนเสียไปก็คือได้
ครับ
เพื่อนอีกคนนึงก็ขี่ไปสระบุรีมารอบหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ถามว่าขี่ยากไหมขี่ยากอยู่ครับ
แล้วกว่าจะ มีไอเดียในการที่จะทำรถทรงนี้ได้อย่างเงี้ยมันต้องมีฐานความรู้ยังไงมันต้องเสพอะไรมาทอยถึงสามารถมองขาดในทรง Digger เนี่ย
ด้วยความที่เพื่อผมกับพวกเพื่อนเนี่ยคือโตมาตั้งแต่รถเล็กด้วยกันตั้งแต่อายุแบบยังไม่20แล้วก็เล่นแนวรถทรงแปลกๆอย่างที่แบบ
ครับ
ไม่ใช่รถเดิมอะไรพูดง่ายๆพี่ก็เลย
ครับ
มันก็เลยมีความรู้มีความอะไรอยู่ในหัว
ครับ
อยู่แล้วด้วย
ครับ
อยู่ที่ว่าใครจะมีไอเดียหรือว่าอยากจะทำรถให้ตัวเองออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่เท่าที่ฟังทอยพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกถึงอุปสรรคอ่ะมันเหมือนทำไปได้แบบลงตัวไปแต่ละจุดหรือเปล่าหรือว่ามันมีอุปสรรคตรงไหนบ้าง
มันต้องค่อยๆค่อยๆไปครับพี่เขาถ้ารถสร้างอย่างเงี้ยถ้าเราไปใจร้อนอย่างเงี้ยพี่มันกลายว่า เหมือนการสร้างบ้านนะพี่
ครับ
เราสร้างบางทีสร้างมาปุ๊บเราด้วยความเร็วด้วยความใจร้อน
ครับ
หรืออยากเสียตังค์น้อยกลายเป็นว่าต้องมานั่งแก้แต่การที่ใจเย็นคิดโปรเจกต์ทีเดียวแล้วก็เสียตังค์รอบเดียวให้มันจบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่ามันจะลงตัวสมบูรณ์แบบ
เลยไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าไงมันเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ว่าเอ้ยถังอันนี้ใส่แล้วไม่ดีเปลี่ยนหรือเบาะอันนี้ใส่แล้วคือ step ของทอยคือทำไปทีละไปเรื่อยๆ
จินตนาการมาก่อน จินตนาการมาก่อนแล้วก็ค่อยสร้าง
ซึ่งพอจบแล้วในตอนนั้นมีความพอใจในการที่จะเอาเข้าไปประกวดขนาดไหน
ความพอใจเหรอฮะ
อยากได้ดีกว่านี้ไหมหรือว่าเฮ้ย มันน่าต้องเพิ่มอีกหน่อยนะอะไรเงี้ย
ผมคิดว่า ในการประกวดรถผมมองว่ามันเป็นการท้าทายที่ว่าด้วยความรวดรัดเลยเพราะปีนั้นผม ทำรถเข้าไปประมาณ2คัน ก็มีอีกคันหนึ่งด้วยครับที่อยู่กับรุ่นพี่ก็ได้รางวัล
ครับ
พลิกมาด้วย
ครับ
แล้วคือมันเท่ากับว่าผมต้องทำรถสองคันเพื่อส่งในงาน
อ่า
มันคือมันช่วงเวลาที่ผมพักผ่อนน้อยมาก
คือถ้าเป็นคนเดียวเนาะถ้าแบบไม่ได้มีอะไรใครช่วยอย่างเงี้ยถ้าได้ไปอู่ custom มาเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่างานช้างเหมือนกันนะ
ช้าช้าครับ
ครับ ครับหมายว่างานช้างคืองานค่อนข้างใหญ่กับที่คนคนเดียวที่จะมา handle มานะฮะ
ต้องบริหารเวลาดีๆครับแล้วก็จัดการ
ครับ
ให้ดีๆ
ครับ
ครับ
ทอยครับรบกวนลง detail การสร้างของแต่ละอย่างทีว่าตรงไหนที่ ผลิตเองบ้างครับผม
เอาตั้งแต่แรกนะพี่เครื่องลูกเครื่องเปล่าๆก่อน
ครับผม ครับ
แล้วก็อันดับแรกคือเราต้องสร้างล้อเสร็จทำล้อให้ก่อน
ครับผม
โดยการหาล้อดุมหน้าเป็นดุมสร้างใหม่
ครับ
แล้วก็ทำซี่ขึ้นมาใหม่ยางก็สั่งมาจากอเมริกา
ครับ ครับ
ครับพอล้อหน้าล้อหลังเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจมาเป็นเรื่องของเฟรมแต่เรื่องเฟรมเนี่ยเราต้องอย่างผมกับเพื่อนก็คุยกันว่าเอ้ยหน้าอยากได้ความยาวเท่าไหร่ความยาวของชุดหน้าต้องมาก่อน
ครับ
ครับแล้วถึงจะมาเซตอย่างเงี้ยมันประมาณ80เซนครับ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยเพื่อนเป็นคนวาดแบบแล้วก็ไปให้รุ่นพี่เป็นคนเชื่อมให้จนออกมาเป็นได้แบบเป็นแบบนี้ครับ
โอเค ถึงตอนนี้พอใจกับเจ้าคันนี้ขนาดไหนต้องมีอะไรเพิ่มเติมกับมันไหม
ผมว่าไม่ คือเจ้าของเขาอยากได้แบบนี้แล้วเจ้าของก็เสียไปแล้วก็มันก็ต้องให้มันเป็นแบบนี้ครับว่าไว้คิดถึงเพื่อนเวลา
อืม
เรามองรถก็เหมือนเห็นเพื่อนไปด้วย
สิ่งแทนความทรงจำเนาะ
ใช่ครับ
โอเคทอยสมมติว่าถ้ามีคนอยากจะให้ทอยทำรถให้ซึ่งโอเคผมแอบดูในเฟซแต่นะช่วงหลังทอยก็จะ
ครับ
ไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่เดี๋ยว
ไม่ค่อยได้ทำครับ
เราไปคุยกันในเทปที่แล้วแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ว่าสมมุติถ้า จะทำเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกันไหมหรือว่าอะไรที่จะมาถามให้ทอยทำรถให้หน่อย
ถ้า ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าผมก็อยู่ใน วงการนี้
ครับ
ก็คนอาจจะรู้จักผมมาบ้างบางส่วนก็คือด้วยความเข้าใจและไว้ใจมากกว่าครับ
ครับ ครับ
ว่า ก่อนทำมันจะมี detail อะไรมีเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยจะคุยกันก่อนก่อนที่จะมาทำรถหรือว่าตกลงแล้วว่าจะมาทำอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ก็เป็นเคส by เคสละกัน
ใช่ใช่ครับเป็นคนๆไปครับพี่
ครับผม โอเคเราสามารถติดตามผลงานทอยได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าหลักๆคือ Facebook ส่วนตัวผมเลยครับเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ได้เห็นผลงานที่เป็น original จาก Thoy Cycles มานานพอสมควรแล้ว
ใช่ครับอาจจะเป็น
ครับ
product เรื่องอะไหล่อะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ ครับผมโอเคสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Thoy Cycles นะครับก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางที่ฝากไว้ให้ครับวันนี้ขอบคุณทอยมากครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับผม